อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีได้เข้าเฝ้าพระราชา ทั้งสองพูดคุยกันจนกระทั่งค่ำ ครั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ท่านเศรษฐีก็เดินออกจากพระราชวัง มีความคิดว่าจะไปหานางที่นครโสเพณี แต่ว่าเวลาไม่พอที่จะเดินทางกลับไปบ้านเพื่อที่จะเอาเงิน เลยให้บ่าวของตนนั้นเดินทางไปเอาเงิน แล้วค่อยให้ตามมา ส่วนตนนั้นเดินทางตรงไปยังเรือนของหญิงสาวทันที ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น หญิงนครโสเพณีเห็นท่านเศรษฐีเข้า แล้วกล่าวว่า ท่านนำทรัพย์1,000มาหรือเปล่าคะ เศรษฐีกล่าวว่า วันนี้พี่ไม่ได้เอามา พอดีคุยกับท่านพระราชานานไปหน่อย กว่าจะเสร็จก็ค่ำมืดแล้ว แต่พี่ได้ให้บ่าวไปเอาเงินมาแล้วนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ให้เจ้าเป็น 2,000 เลยก็ได้ หญิงสาวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง พลันความคิดแวบขึ้นมาทันที ถ้าวันนี้เราให้โอกาสชายผู้นี้ ก็คงจะได้ใจ วันอื่นก็คงจะมามือเปล่าแน่ๆ เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วจึงกล่าวกับบุตรเศรษฐีว่า ท่านพี่เจ้าขาไม่ได้หรอกค่ะ น้องนั้นน่ะ เป็นนางวรรณทาสีแห่งนครโสเพณี ซึ่งตามกฎแล้ว ผู้ที่จะมาใช้บริการน้องอ่ะ จะต้องจ่ายเงิน แล้ววันนี้ พี่ท่านน่ะมามือเปล่า มาหยอกเย้าน้องเช่นนี้ได้อย่างไรกันนะคะ น้องหญิง แต่พี่นั้นมาหาเจ้าทุกวันนะ แล้ววันนี้พี่เองก็ติดธุระนิดหน่อยเอง ชายหนุ่มพยายามใช้มือแตะที่ตัวนางเบาๆ แต่ก็ถูกปัดออก เจ้าตัวพยายามออดอ้อน แต่ก็ไม่เป็นผล จึงให้คนดูแลลากออกมานอกตึก ก่อนจะปิดประตูเสียงดังบัง ใส่หน้าท่านเศรษฐีทันที ชายหนุ่มยืนมองหน้าประตู ตอนแรกคิดว่าจะยกสมบัตินี้ให้แก่นางสัก80 โกฏิ แต่พอนางเห็นเรามือเปล่าเข้าวันเดียวเท่านั้น ก็ให้คนลากคอเราออกไปเสีย เฮ้อ ขึ้นชื่อว่าผู้หญิง เป็นผู้มีลามก หมดอาลัย หมดละอาย อกตัญญู ประทุษร้ายมิตร เมื่อคิดได้ดังนั้นจากความรักก็แปรเปลี่ยน เมื่อมองเห็นโทษของกามขึ้นมาทันที จากความรักกลายเป็นความเบื่อหน่าย ขึ้นมาพลันความคิดก็แวบขึ้นมาในหัวทันทีว่า การครองเรือนจะเป็นประโยชน์อะไรแก่เรา เราจะออกบวชในวันนี้แหละ